อ๋อมสกาวใจ ทุ่มบ้านใหม่ให้กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง หลังให้โชคหลายงวดติด เป็นที่ทราบกันดีว่าอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์นักแสดงชื่อดัง ปัจจุบันหันมาชื่นชอบการเสี่ยงโชค จนเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาติดตามเธออย่างมากมาย รวมไปถึงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องจอมทัพ ที่ให้หวยแม่นๆกับแม่อ๋อมสกาวใจ จนถูกหวยทุกงวดเลยก็ว่าได้ งานนี้เลยทำให้น้องจอมทัพมีแฟนคลับที่รอติดตามเลขเด็ดแทบทุกงวด ล่าสุดอ๋อมสกาวใจก็ได้ทุ่มซื้อบ้านใหม่ให้กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง หลังให้โชคถูกหวยหลายงวดติด โดยอ๋อมสกาวใจก็ได้โชว์โหลแก้วขนาดใหญ่ และได้โพสต์ระบุข้อความว่า บ้านใหม่ของน้องกระดิ่งมาแล้วค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอย่างมากมายว่า สวยและใหญ่กว่าเดิมมากๆ งวดนี้เฮงๆปังๆ บ้านใหม่ของน้องกระดิ่งใหญ่มากๆ รวยๆ สาธุสาธุ บ้านใหม่ใหญ่กว่าเดิม เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ของชาวเน็ตก็จะเป็นแนวขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นั่นเองล่ะค่ะ